ข้างในนะครับ
ไปเลยครับนี่ชุมชนอะไรนะ
ชุมชนใต้สะพานโซน1ครับผม
ใต้สะพาน
ครับผม
ไหนสะพานน่ะ
อ๋อก็คือเมื่อ30 ปีที่แล้วเนี่ยชุมชนเนี่ย
อ๋อถูกย้ายขึ้นมา
ย้ายมาจากเช่นใต้ทางด่วนปิ่นเกล้าแถวจรัญบรมอะไรเงี้ย
โอเค สวัสดีครับ
รัฐก็จะจัดสรรพื้นที่ตรงนี้ให้ครับผม
เป็นบ้านมั่นคงไหม
เป็นคือจ่ายค่าเช่าให้กับทางรัฐนะครับ
อ๋อแต่ก็ชอบ ใครเป็นประธานชุมชน
ไม่ได้เป็น
อ๋อไม่ได้เป็นบ้านมั่นคงครับ
ผู้ว่ากทมนะครับเบอร์ 8นะ โอ้แต่ว่าเลยวันนี้ ครับ สวัสดีครับ ฝากนะครับผู้ว่ากทมเบอร์ 8นะครับขอบคุณนะครับ เฮ้ยแล้วใครเป็นประธานชุมชนอยู่ไหน
ประธานชุมชน
หลบรถจ้าหลบรถจ้า
เดี๋ยวระวังความซอมบี้ ปีทั้งวันเลยเนี่ย
สวัสดีครับแฟนเพจที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ชุมชนใต้สะพานโซน 1นะครับ ประชาอุทิศ 76 นะครับใครอยู่ใกล้ยกมือดักกวักมือเรียกกันได้แวะมาทักทายกันได้ นะครับคิววันนี้เราจะอยู่กันที่ประชาอุทิศกันเป็นหลักนะครับ ตอนนี้อาจารย์กำลังเดินลงพื้นที่หาเสียงอยู่นะครับ
ก็เด็กที่ก็จะตะโกนเรียกพวกเราแหละเพราะว่าเป็นเด็กที่อยู่ในโครงการของเราหมดเลยดูแลเด็กเนี่ยเขาจะเรียกครูทัศน์ครูทัศน์อะไรเงี้ย
อ๋อ เหรอ
มีโครงการฝึกอาชีพ
สวัสดีครับ
ชุมชนที่จะรู้จักพวกเราดีครับ
ทำอะไรเนี่ย ดอกพูดตอนนี้ออกอะไรนี่ อ๋อแล้วทำอะไรนะ
อย่าลืมนะครับเข้าคูหากาเบอร์ 8 เท่านั้นชัชชาติสิทธิพันธ์
ฝากด้วยนะครับ ผู้ว่ากทมนะครับสวัสดีครับพี่
ครับผม
22 พฤษภาคมนี้
เอาที่เก็บ เศษอะไรมาแค่นี้
เขาให้โล5 บาทนะคุณ
แกะอะไรออกนะ
นั่นแหละเหลือง
อ๋อแยกออกเหรอ อ๋อ นี่คือการรีไซเคิลนะ
ตลาดแห้ง
เอาแกะกระจกออก
โลละ5 บาท
เขามาจะให้ทำให้
นี่ ไงคุณเนี่ย
ครับ
เขาสนใจอยู่
ฝากด้วยนะครับนี่ทำกันทั้งชุมชนเลย
จ้า
กิจกรรมที่แยกขยะเนี่ย
ข้างในมีเยอะ
เขามาส่งของให้แล้วก็ทำ
จ้า
ครับ
ใครมีเงินก็ไปซื้อจากร้านของเก่ารายใหญ่เนี่ยซื้อตู้ ขายอ๋อขายแบบมีพวกบริษัทรับซื้อพวกเศษเหล็กทองแดงทองเหลืองไม้ทีครับผม
ฝากเบอร์ 8 ไว้ในอ้อมใจ 22 พฤษภาคมนี้ เบอร์ 8 ชัชชาติสิทธิพันธ์
สวัสดีครับพี่ ฝากด้วยนะครับเบอร์ 8นะครับผู้ว่ากทม ทำอะไรจ๊ะเนี่ย แยกขยะเปล่า ยายยังตำหมากกินเลยเนี่ย หาใบพลูยากไหมครับ
ยากอยู่
ไปเอาที่ไหนใบพลูเนี่ย
เขามีขายอยู่ข้างใน
แพงไหม
ก็แพง
มันไม่หยุดกินอ่ะเลิกกินได้ไหม เลิกไม่ได้
เลิกยังไม่ได้
เลิกแล้วง่วง ง่วงทั้งวันเลย อยู่กันกี่คนครับเนี่ย
อยู่หลายคนอยู่จ้ะ
ทำอะไรจ๊ะเนี่ยทำอะไรแยก
เก็บขยะ
อ๋อแล้วซื้อขยะอิเล็กทรอนิกส์มาแล้วมาแยก
ซื้อเข้ามาน่ะมันแยก
แล้วไปขายใครอ่ะ
ขายส่วนกลาง
อ๋อเป็นบริษัทเหรอฮะ
ก็ขายร้านเก่าครับ
อ๋อ แล้วได้กำแต่เขาให้เงินรายได้ดีไหม
ก็เราซื้อมาเราไม่ขาดทุนก็พอแล้วครับ
อ๋อโอเค ซึ่งเป็นธุรกิจที่แปลกอยู่นะ
แกะทองแดงทองแดงนี่โลนึงแพง
อ๋อเอานี่ทองแดงทองแดงแล้วตัวอื่นอ่ะทิ้งไงอ่ะ
พวกเหล็กพวกทองเหลือง
อ๋อ
ถ้าระหว่างทางเนี่ยเขาอยาก ทิ้งขยะเนี่ยอย่างเงี้ยครับแกะมาใช่ไหมเป็นพวกนี้
อ๋อไม่แจก พวกที่ใช้ได้
ใช่ครับผม
และของที่เหลือก็ทิ้ง
ใช่ครับผมระหว่างทาง
โอ้ ครับ โอ้ละเอียดนะเนี่ยงานสวัสดีครับพี่ ฝากด้วยนะจ๊ะมะนาวไปไหนเนี่ย
ไปขายตลาด
แพงไหมเนี่ย
ตอนนี้มะนาวแพงมาก
ลูกละ10 บาทได้ไหม
ตอนนี้มะนาวโลละ80อ่ะ ถ้าขายเป็นลูกก็ประมาณ9 บาท
9 บาทแพงกว่าเดิมเลยไม่เคยเจอ แล้วลูกค้าก็ไม่ซื้อดิเนี่ย
ซื้อแต่เพราะว่าเขาพวกแม่ค้าที่เขาขายที่ส้มตำเนี่ยเขาต้องใช้
ใช่ ไปขายตลาดที่พูด
ไม่ตลาดกระทิงแดงค่ะ
อ๋อใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่ค่ะ
แพงไหมก็เช่า ฝากด้วยนะครับเบอร์8นะครับ
คนไหนที่ทำตรงนี้
ฝากด้วยนะครับเบอร์8นะครับ
อะไรนะครับ
ครับ
อามาหน่อยครับ ไอ้ผมหน่อย อะไรเลย
นี่ใครอ่ะลูกชายเหรอเอา มีปัญหาอะไรเนี่ย
โรงพยาบาลให้หน่อยค่ะ
โอ้ครับกินมากินยาเหรอ
โอ้ใครไปเนี่ย
กินยาแล้วเขาไม่ยอมกินยาเลยเขาได้
ยาหมดไม่ยอมกินยายาหมด
ทีเดียวเลยอ่ะ
หมอมันจ่ายมาผิด
มาหาไหม
ไม่มีค่ะ
มันจ่ายมามันจ่ายมา
อายุเท่าไหร่เนี่ย
ขนาด
15แล้ว
อ่ะเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวลองหาทางว่าจะช่วยยังไงครับอยู่กันสองคนเหรอ
ผมหน่อยดิ
อยู่ก็มี
อยู่คณะไหนเนี่ย
ลูกสาวกำลังท้องอยู่ท้องแก่อยู่
อันนี้ลิซ่า
แล้วลูกสาวทำงานอะไรอ่ะ
อันนี้
นี่ใครคนนี้
เป็นน้องชาย
น้องชายเอาช่วยดูหลานหน่อยนะ
อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มฝึกอยู่กลุ่มฝึกอาชีพของพวกเราด้วย
วันเสาร์อันนี้วันสีเขียวดีกว่า วัน
ที่บ้านประธานบ้านประธาน บ้านประธานก็รักษาก็เก็บของเขาเหมือนกัน
เอาไปเก็บของเก่ามา
จะเจออีกทีมาช่วงเย็น
ฝากด้วยนะจ๊ะเนาะเบอร์8นะโอ้เด็กเยอะนะ
นี่ก็คือเด็กรู้จักเราหมดเลยเรียกครูทัศน์ครูทัศน์
แล้วไปเรียนหนังสือที่ไหนกันเนี่ย
ก็วัดบัวผันมั่งทุ่งคุมั่ง
แล้วเราช่วยดู
ราดน้ำมั่ง
ก็คือเป็นเด็กชุมชนทุกคนอยู่ในโครงการของพวกเราหมดเลย
โครงการของ3 ปีนี่เหรอ
โครงการของเคนดูทีมครับผม
อ๋อดูทีม
มาทำกิจกรรมที่ฟาร์มก็จะรู้จักกันหมดเลยเนี่ย
เคยไปไหมเนี่ยรู้จักครูไหม
สวัสดีครับ
ไม่เรียนหนังสืออาจารย์วันนี้ ไม่เรียน ทำอะไรกันเนี่ย
เขายังไม่เปิด
อ๋อ
ครับผม
นี่พี่น้องกันหมดเลยไหม ไม่กลัวเนี่ย นี่ทรงผมยอดฮิตกับอะไรคนเดิมมาเนี่ย ไอ้คนเดิม สวัสดีนะครับเบอร์8นะ น่ารักดี พี่น้องกันเหรอเนี่ย พี่น้องกันไหม นี่พี่สาวเหรอจ๊ะอ๋อแล้วทำอะไรนี่ อ๋อพี่ทำอะไรเพื่อนทำอะไร
อ๋อรับซื้อของเก่า
แยกขยะ ซื้อมาแล้วมาแยกเหรอ
ทำแบบเนี้ยหน้าบ้านนะ
เดี๋ยวไปดูดิ ขอบคุณนะครับ
และนี่คือชุมชนใต้สะพานนะครับโซน 1
เขาย้ายไปจากที่ไหนอะแถบเขตนี้ทั้งหมดอย่างนี้เหรอ มีคนอยู่แล้วมองไม่เห็นมั้ย
มีค่ะ
สวัสดีครับ ฝากเลยนะครับเบอร์ 8ผู้ว่ากทมนะครับ ขายดีไหมของชำ เรียนหนังสือไหมเนี่ย
ผมไม่เรียนนะช่วยแม่
ช่วยแม่ขายของสวัสดีครับฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับเบอร์ 8ครับขอบคุณครับ
สวัสดีสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านนะครับอย่าลืมกาเบอร์ 8 นะครับ
คนมีเงินรายใหญ่เขาจะไปกว้านซื้อของชิ้นใหญ่ของชิ้นใหญ่ก็จะแบบกำไรก็เยอะหน่อยเพราะว่าทองแดงมันเยอะมอเตอร์เหล็กอะไรเงี้ย
22 พฤษภาคมนี้เข้าคูหากาเบอร์ 8 เท่านั้น นโยบายต่างๆเราไปดูเพิ่มเติมกันได้ที่
อันนี้คือซื้อเอง
ใช่ครับผม
www.chatchart.com
เขาซื้อเองแล้วก็ถอด
ครับผมมาถอด
แล้วจะรู้ได้ไงว่าได้กำไรเนี่ย
คือมันจะมีพวกเหล็กทองแดงอยู่แล้วแล้วเขาทำประจำเนี่ยเขาจะคำนวณได้ว่าเขาจะได้อะไรบ้าง
อ๋อ อ๋อนี่รายใหญ่
ครับผม
แล้วพวกพลาสติกก็ไปทิ้ง
ใช่ครับ
แล้วทิ้งที่ไหนอ่ะ
ระหว่างทางที่เรามาล่ะก็จะเห็นแบบกองขยะที่เขาไปทิ้งนะครับ
อ๋อแล้วกทมไม่มาอะไรอ่ะ
มันยัง <laughs> เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันครับผม
อ๋อ
แต่ไม่มีเผานะโอเคแซ่บไม่มีเผา
โอเคดีดีเพราะว่าอันตราย
ครับ
ไม่มีใครอยู่เลยเนี่ยอันนี้เป็นโกดังเฉย
โกดังครับ
โอเค
อ้าวสวัสดี
อันนี้โกดังสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ใครคนนี้
นี่
เจ้าของกิจการ
ใช่ครับผมมีพี่ชายผมเป็นน้องชายเขา
ทำทั้งชุมชนเลยเนี่ย
ใช่ครับทางคนครับ
แล้วแต่ก่อนเราอยู่ที่ไหนครับก่อนมาอยู่นี่
นี่อยู่ที่บ้านนี้เลยครับ
มากี่ปีอยู่กี่ปีแล้ว
ตั้งแต่เกิดเลยครับตั้งแต่พ่อผมตายเลยครับแบบเป็นประธาน
อันนี้บ้านเช่าหรือว่าบ้าน
บ้านผมครับ
พ่อเป็นประธานคนล่าสุดประธานรู้
อ๋อ
ครับผม
แล้วคืออันนี้เช่าเอา
ไม่อันนี้
ซื้อเอา
พ่อสร้างไว้แค่เสียแค่ค่าที่ดิน
อ๋อก็ซื้อที่ดิน
เดือน
ครับผม
คือขนคนจากใต้สะพานมา
ละ40 ใช่ครับผม
แล้วก็เช่าที่ดินเอา
ครับผม
จะมีหลายสะพานเมื่อก่อนจะมีสะพานใต้ทางด่วนปิ่นเกล้าบรมอะไรเงี้ย
ครับ
รัฐก็จะจัดสรรมาก็จะมาจากเขาเรียกกันเลยว่าตั้งชื่อชุมชนว่าใต้สะพานครับผม
ครับ
แล้วเขาขยะก็มาเก็บไหมเนี่ย
อันนี้ผมไปเลยทิ้งมีคนทิ้งแบบว่าเสียตังค์ครับ
อ๋อจ้างทิ้งไปเลย
ครับผม
ก็ได้เหล็กมาแล้วก็เอาเหล็กไปขายทองแดง
ครับครับผม
แยกอะไรบ้างเหล็กทองแดง
ทองแดงทองเหลืองเหล็กปีเนียมพลาสติกพวกเนี้ยขายได้หมดเลยครับ
อ๋อ มันไม่ อันตรายไหมเนี่ยมันมีระเบิดได้ไหมเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีระเบิดครับ
ไม่ ตู้เตอร์อะไรไม่มีอ๋อแล้วหัดทำมาตั้งแต่เด็กแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ ครับ ครับผม
ตู้หนึ่งเนี่ยได้กำไรมากี่บาท
ตู้หนึ่งเหรอครับพี่มันเตรียมเงินไม่ได้หรอกพี่เราซื้อมา500อย่างเงี้ย เราต้องซื้อ มันได้ตัว200อะพี่ประมาณอยู่ประมาณเนี้ยพี่
อ๋อ
ไปซื้อที่ไหนมา
ตามบ้านครับผมเดินตามบ้านครับประกาศใช่ครับประกาศรับซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าเสียอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อซื้อตามบ้าน ขี่รถไปตามบ้าน อ๋อ คอมพิวเตอร์ซื้อไหม
ซื้อครับซื้อหมดทุกอย่างครับผม
เอาด้วย แล้วก็แกะแยกแล้วไปส่งโรงงาน
ใช่ครับ ใช่
ทุกท่านคงเคยได้ยินนะครับรถขายของเก่า
แต่เขาไปแยก ชิ้นส่วนอีกทีนึง
รับซื้อของเก่าของเสียแอร์เก่า
พวก
ตู้เย็นเก่า
ตลาดอะไรพี่เอาไปแยกชิ้นส่วน
คนขับรถ
ใช่
นี่
เขาจะมีออเดอร์
มาแล้ว มา
เขารับ ซื้อของเขาอีกทีนึง
นี่ก่อน
เด็กๆเป็นไง
รับซื้อนะครับ
กลุ่มเดิมไหมเนี่ยรีบตามครูมาเหรอเนี่ย
แต่จริงมีเยอะกว่านี้